ห้ามใครพูดเสียงดัง ห้ามใครพูดเสียงดัง หนูห้ามพูดเสียงดังกับพี่ใช่ไหม
ทั้งสองคน
ทั้งสองคน หนูเสียใจไหม เสียใจ หนูบอกเลิกพี่กี่ครั้งแล้ววันนี้
หลายครั้ง
แล้วคราวหน้าต้องไปทำยังไง
แต่พี่ก็ไม่ไป
เพราะพี่ไม่อยากเลิกกับหนูไง
พี่ก็ต้อง ดึงสติตัวเอง
พี่มีสติตัวเอง นะ
ห้ามพูดไม่ดีให้หนูเสียใจ
เอาที่หนูบอกเลิกพี่อะ ยังไง
ก็พี่มาเก็บของเองอะ
แล้วไงต่อพอเก็บของแล้วไงต่อ หนูขึ้นมาหนูพูดว่าไง
ถ้าพี่จะเก็บของพี่ก็เก็บไปให้หมดแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเลย
แล้วกลับมาเลย
แล้วทำไมถึงไม่ไปอะ
ก็พี่รักหนูไง พี่ไม่อยากเลิกกับหนูแล้วตอนนี้หิวข้าวไหม
หิวแล้ว
หิวแล้วด้วย แล้วจะกินอะไร
ไม่รู้อะ เมื่อวานอยากกินมาม่าก็ไม่ทำให้ ถ้าทำให้ก็ไม่ต้องทะเลาะแล้ว หัวเราะอะไร ก็มันไม่ได้อยากกินอันนั้นที่ซื้อมา
เรากันเพราะอะไรนะ
โอ้พี่ไปสั่งมาม่าให้ ก็เด็กทำงานเหนื่อยแล้วอะแค่ต้มมาม่าให้ก็ไม่ทำอ่ะมันก็ง่ายๆเองอะ
ถ้าว่าต้มมาม่าเสร็จจะไม่เป็นไง ถ้าต้มมาม่าเสร็จเมื่อวานนี่เป็นไง
ก็ไม่ทะเลาะ
ทำไม
ทำไมต้องถ่ายแบบนี้ มันเห็นเหนียง
เอาสรุปรักพี่ไหม รักไหม
ทำไม่ดี
รักพี่ไหม รักไหม เราพูดดีๆดิพูดดีๆอย่าทำเป็นลีลาอีกแล้วพูดดีๆรักไหม อ่ะพูดที่รักพี่โบ๊ทค่ะอ่ะพูดสิพูดให้ทุกคนฟัง
พี่รักหนูไหมล่ะ
<laughs> พี่ถามทุกก่อน เอาเร็ว
รัก